อือหือ ใหญ่โตมโหฬารมาก เคยเห็นไหมคุณผู้ชม <laughs> ถุงเงินถุงทองใบใหญ่ขนาดนี้ จริงๆถ้าเลี้ยงดีๆนี่ก็ใหญ่กว่านี้ได้อยู่นะคะ อันนี้ก็คือ เป็นไม้ในพวกตระกูลบอนนะนะคะ ถุงเงินถุงทองนะ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็แซนโทโซมานะคะ ชื่อภาษาอังกฤษน่ารักน่ารักก็มิกกี้เมาส์แพลนท์ อาจจะด้วยรูปพรรณสันฐานเขาเนาะ คล้ายๆหน้ามิกกี้เมาส์หรือเปล่า มีสองหูเนี่ย แต่ว่าโดยทั่วไปเขาก็จะบอกว่าลักษณะเหมือนรูปหัวใจบิดๆเบี้ยวๆนะคะ ลักษณะเด่นเนาะ ก็จะมีเนี่ยสีป้าย บนใบนะคะ ระหว่างสีเขียว เขียวเข้มนี่นะ กับ สีเหลืองนวลๆ จริงๆอ่ะสีตรงนี้จะมีหลายเฉดอยู่นะคะ ก็จะเป็นเหลืองอมทองอย่างนี้ด้วยนะ ที่เขาเรียกว่าถุงทอง ก็คือปลายใบนี้จะมีลักษณะเหมือนถุงนะคะ เนี่ยถุงไว้เก็บตังค์นะ ดูดเงินดูดทองเข้าบ้านนะ เป็นไม้มงคลตามความเชื่อนะคะ โดยเฉพาะในด้านของเมตตามหานิยมนะ ก็เหมาะสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีว่างั้น แต่เรานี่ก็เกิดวันอาทิตย์นะคะ แต่ก็ชอบเหมือนกัน <laughs> ซื้อมาต้นหนึ่งซื้อมาตั้งแต่สูงแค่คืบกว่าๆนะคะ อันนี้ก็เลี้ยงมา เกือบครึ่งปีได้ละ ธาตุอาหารก็ร่อยหรอ แล้วก็ใบเขาก็ใหญ่โตขนาดนี้นะคะ ถ้าต้นโตเต็มที่อาจจะสูงได้ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนะคะ สูงอยู่นะ ใบก็จะ เนี่ย ตามความยาวนี่ก็จะได้ประมาณถึง สี่สิบ เซนนะคะ อันนี้ก็เกือบเกือบ สี่สิบนะนี่ อาจจะใหญ่เต็มที่ได้กว่านี้หน่อยนะคะ อ่า ที่เรียกว่าถุงเงินถุงทองนะ ก็อย่างที่บอกนี่จะมีจะงอยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือน เหมือนเป็นถุงไว้เก็บตังค์นะ เนี่ย ถ้าเป็นใบที่แบบว่ามีอายุหน่อยนะ เขาก็จะเป็นสี สีเขาเรียกว่าสีเงิน จริงๆเป็นสีขาวนวลนะคะ ขาวนวลลักษณะนี้ เรียกว่าถุงเงินนะ แต่ถ้าใบที่ยังไม่แก่มากหรือว่าต้นยังละอ่อนอยู่ก็จะเป็นถุงทองนะ เนี่ยเหลืองเหลือบทองอย่างเงี้ย อ่า ก็เป็น ไม้มงคลนะคะ ตามความเชื่อเนาะ ช่วยฟอกอากาศ ช่วยเสริมโชคลาภ สิริมงคล ไล่คุณไสย ดูดเงินดูดทองเข้าบ้านนะนะ โอเค วันนี้เราก็จะมา เรียกว่าขยายพันธุ์แล้วกันเนาะ จริงๆมาดูลาดเราตั้งแต่เมื่อวานนะ มืดค่ำซะก่อน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเท่าไหร่ ก็เลยนะเตรียมพื้นที่ไว้แล้วนะคะ จะย้ายเขาลงไปปลูก อ่า แปลงตรงนั้นนะ เพราะต้นเขาก็เริ่มโตแล้ว ถ้าเรามีดินก็พยายามลงดินนะคะ บำรุงดีๆ เขาก็โตได้ อีกเยอะนะคะ ขยายได้เยอะด้วยนะ รากเขาก็จะไปได้ไกลกว่าปลูกในกระถางจำกัดแบบนี้ แต่ถ้าเราจะปลูกในตัวอาคารนะ ช่วย ดูดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ช่วยฟอกอากาศนะ ช่วยประดับตกแต่งเนี้ยก็ ก็ต้องเป็นกระถางนะคะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราก็จะดูซิว่าเขา เขายังไม่มีหน่อน้อยๆนะคะ แต่ว่าไหลนี่อาจจะมีนะ เดี๋ยวจะ รื้อขึ้นมาดูนะ ต้องเอาออกจากกระถางนี้ การขยายพันธุ์ก็ เหมือนบอนเลยนะคะ ก็ผ่าหัวนะ อ่า เราอาจจะผ่าหัว ถ้าไม่อยากผ่าหลายชิ้น คือชิ้นเล็กเกินไปก็จะมีความเสี่ยงใช่ไหมที่จะเน่าที่จะแบบ อ่า เสียของอะนะ <laughs> แล้วก็ผ่าแค่สองส่วนก็ได้ ส่วนนี้ก็ครึ่งหนึ่งก็คือยกจอมยกส่วนเนี้ย อันนี้ใบถ้าไม่เสียดายก็ตัดไปเลยนะคะ ถ้าเราจะขยายพันธุ์เนี่ยตัด เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาใหม่เนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนเหมือนก็จะเป็นแบบ มันจะมีใบขึ้นมาใหม่อยู่แล้วเนาะ เราก็อาจจะตัดไปเลย แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นมาใหม่นะคะ มันจะง่ายเวลาที่เราแบบ เอาออกจากมา เอาออกมาจากกระถางอะนะ อ่า วิธีการก็คือผ่าหัวเหมือนบอนนะคะ แยกหน่อ ต้น อายุเยอะๆเขาจะมีหน่อเล็กๆออกมาเหมือนบอนนี่แหละ ก็แยกหน่อแยกเขี้ยวนะมาขยายเพิ่ม หรือจะ อ่า ชำไหลนะคะ เดี๋ยวจะดูต้นนี้น่าจะมีไหลอยู่ เดี๋ยว ก็ต้องเอาออกมาจากกระถางนี้ก่อนเนาะ ว่า ข้างล่างนี่เป็นยังไง หัวเขาใหญ่โตแค่ไหนนะคะ อันนี้คือถุงเงินถุงทอง อายุประมาณหกเดือนนะ ตอนที่ซื้อมาก็สูงแค่คืบหนึ่ง เขาก็น่าจะเลี้ยงมาสักเกือบเกือบสองเดือนแล้วล่ะนะคะ อัตราการเจริญเติบโตก็ปานกลางนะคะ หกเดือนแปดเดือนนี้ก็สามารถที่จะ โตได้เต็มที่นะ เราก็จะมาขยายพันธุ์ไว้ว่ามีอยู่ต้นเดียวนะคะ ก็เป็นไม้มงคลแล้วก็สวยงามเนาะ ชอบความ ด่างความที่มีสีป้ายของเขาเนี่ยมันก็จะแบบขาวนวลๆนะคะ เห็นแล้วก็ดูสวยงามสบายตามีความโดดเด่นไปอีกแบบหนึ่ง โอเคนะ เดี๋ยว ขอ เอาออกมาจากกระถางก่อนนะคะ อ่ะ ยกมามุมนี้นะคะ ขาตั้งกล้องก็มีอยู่ตั้งหลายอันนะ สามสี่อัน แต่ว่า ไม่ได้ติดมือมาสักอันนะ <laughs> ก็จะแบบ อาจจะเป็นคลิปที่ อุปกรณ์ไม่พร้อมเท่าไหร่ จริงๆก็ มีไมค์นะคะ คลิปนี้เสียงอาจจะชัดเจนขึ้นผิดปกตินิดนึงนะคะ <laughs> เป็นยูทูบเบอร์ที่ เอ่อ ขยันน้อยนะคะ ไม่ค่อยเตรียมการอะไรเท่าไหร่นะ จริงๆ ก็ถ้ามีขาตั้งกล้องก็เดี๋ยวจะ เอ่อ ก็จะเห็นว่าเวลาเราออกมาจากกระถางเนี่ยนะคะ ก็ออกควับออกมาธรรมดาเนี่ยค่ะ ใบที่โทรมๆแล้วก็ตัดไปได้นะคะ เอ่อ อย่างหักๆเหี่ยวๆอย่างเงี้ย เราก็ตัด ตัดออก ตัดออกไปได้ ตัดตรงเนี้ยท้องใบเนี่ยนะคะ ตรงนี้ที่เขาจะเป็นใบใหม่ขึ้นมา แล้วก็ตัดเหนือนี้ขึ้นมาหน่อย อ่า เราก็ไม่ต้องเสียดายก็ได้เพราะว่า เดี๋ยวเขาก็จะแตกใบออกมาใหม่อยู่นะคะ โอ้ย อ่ะ โอเค แล้วเดี๋ยวออกจากกระถางแล้วก็จะมาลงตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นแดดประมาณรำไรใต้ต้นมะม่วงนะคะ สังเกตว่าเขาอยู่ชัยภูมิ location แถวเนี้ยเขาจะงามนะคะ แต่จริงๆเขาเป็นไม้ที่มาจากโซนร้อนนะ บางคนก็บอกว่าชอบแดดจัดค่อนข้างจัดนะ คือปลูกกลางแจ้งได้อะไรเงี้ยนะ อ่า แต่ว่าก็เหมือนบอนนะเนาะ บอนถ้าปลูกแดดจัดๆนี่เขาจะไม่ค่อยไหวนะคะ อ่า ก็โซนนั้นก็จะพอคอพับคออ่อนนะ ยังไม่ได้ย้ายมานะ ใต้ต้นไม้พวกนี้ก็จะแบบ เนี่ย อันนี้ยังไม่มีบอน มีเฉพาะพวกที่ชอบแดดรำไรนี่ก็สังเกตเห็นว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะอยู่ดีกินดีนะคะ หมายถึงว่า <laughs> สวยงามนะ อ่า ดูมีสีนี่ก็แบบเด่นชัดใบไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยจะปลูกตรงนี้แหละ ถุงเงินถุงทองก็จะปลูกใกล้ๆกันนี่แหละ แล้วก็อันนี้ก็เป็นดินที่ว่างเปล่านะ เอาแค่ อ่า เศษไม้ที่เหลือเนี่ยมากั้นขอบไว้นะคะ ให้เวลาเราให้ปุ๋ย เวลาเราบริหารจัดการเนี่ยจะได้ง่าย แล้วก็สังเกตว่าจะมีปูนขาวโรย เอามาไล่ที่ ปลวกนะคะ เมื่อวานนี้ก็จะมีจาวปลวกน้อยๆอยู่นะ อย่างที่บอกนะคะ ที่บ้านนี้ก็จะปลวกเยอะนะคะ ปลูกต้นไม้อะไรนี่ก็บางทีก็ ก็จะมากัดรากกัดอะไรเนี่ยต้นไม้ก็จะแบบล้มหายตายจากไปบ้างนะคะ อ่า เราก็จะเอาปูนขาวไล่ที่ไปแล้วนะคะ ก็สับดินย่อยดิน อ่า ดินร่วนปนทรายนี่ก็ค่อนข้างเหมาะนะคะ ระบายน้ำดีแต่ว่าไม่ให้เป็นดินเหนียวแน่นๆนะ แล้วก็จะเน่าได้นะคะ เพราะว่าพวกบอนเนี่ยก็จะเป็นแบบหัวก็จะมี อ่า มี มีความ มี มีความชุ่มน้ำเนาะ หัวเขาอะ คือคลิปนี้ก็จะไม่ได้มีการตัดต่อ ไม่ได้มีการใช้แอปอะไรนะคะ ก็จะไม่พยายามยาวแล้วกันเนาะ เดี๋ยวออกมาจากนี่ก่อนนะคะ แล้วมาดูว่าจะมีไหลมีอะไรให้เราแยกได้หรือเปล่าเนาะ อ่ะ คุณจงเทออกมาจากกระถางอย่างเบามือ อันนี้คือไหลนะคุณผู้ชม อันนี้ไหล ไหลน้อยอยู่นะคะ ไหลที่เป็นหัวขาวๆ ก็บอนก็จะคล้ายว่านนะเนาะ เวลาขยายพันธุ์นี่ก็ อ่า จะใช้ไหลก็ได้ อันนี้ไหลนะคะเนี่ย ขาวๆเนี่ย สามารถที่จะเอามาชำได้นะ เขาก็จะเกิดเป็นต้นถุงเงินถุงทองน้อยๆออกมา ถ้าแบบว่าแก่พรรษาหน่อยนะ <laughs> อายุเยอะหน่อยก็จะมีไหลเยอะ อันนี้ก็คืออายุแค่ห้าหกเดือนนะ ต้นนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ไหลไม่เยอะ ก็จะมีไหลแค่หัวก็ โอ้ เหมือนหัวจะโดนผ่าไปแล้วนะคะ เขาขยายด้วยการผ่าหัวเนาะ หัวก็จะมีแค่ส่วนจอมขึ้นไปอย่างเงี้ย แต่รากนี่เยอะนะคะ เราก็จะตัดเอาไหลนี่แหละ ไหลน้อยๆนี่แหละ ไหลน้อยๆเนี่ย อย่างนี้นะคะ เอาไปชำนะ เอาไปชำในดินในดินผสมขุยมะพร้าวผสมแกลบดำอะไรก็ได้นะ เนี่ยเขาก็จะงอกอยู่แล้วนะ เป็นต้นหนึ่ง ก็จะได้หนึ่งสองสามไหลนะคะ สามไหล แล้วก็ส่วนเนี่ย ต้นเนี้ยเราก็จะ ก็ไม่ตัดใบหรอก เราก็จะขุดหลุมนะคะ ขุดหลุมลึกสัก เกือบสองคืบนะ แล้วก็ปลูก ปลูกไว้มุมนี้เลยเนาะ ปลูกไว้มุมนี้ แล้วก็เขาก็จะขยายหัวขยายไหลอะไรเขาออกมาเองนะ ก็จะเหมือน อ่า ย้ายบ้านให้เขา อยู่สบายขึ้นนะนะคะ โอเค เดี๋ยวตัดไหลออกมาก่อนเนาะ อ่าเนี่ยนะคะ อ่า ดินในกระถางดำๆนี่ก็ใส่ลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ขุดหลุมเนี่ยประมาณคืบกว่าๆนะ อ่า เอาปูนขาวรองก้นหลุมซะหน่อย แล้วเราก็จะ เอาปุ๋ยมูลไส้เดือนรองก้นหลุมนะคะ บางคนเขาก็บอกว่า ถุงเงินถุงทองนี่ชอบ ชอบปุ๋ยเคมี ปุ๋ยละลายช้าอะไรพวกนี้นะคะ อาจจะเป็นคนขายปุ๋ยบอกก็ได้ <laughs> แต่ว่า โอ้ยสิ มี อึ่งอ่าง อึ่งอ่างน้อย อยู่ในถุง ปุ๋ยมูลไส้เดือน คือบ้านเนี่ยไม่ใช่ปุ๋ยเคมีอยู่แล้วนะคะ ก็ ก็ใช้ปุ๋ยพรีเมียมไปเลย ก็คือ อ่า มูลไส้เดือนนะคะ อยู่ใกล้มือนะ จริงๆเป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ย ขี้ไก่ ปุ๋ยขี้หมู ปุ๋ยอะไรที่ ผ่านการหมักแล้วที่ไม่ร้อนนะนะคะ ใส่รองก้นหลุมไป แล้วก็เอา ต้นถุงเงินถุงทองของเราเนี่ย จริงๆรากเนี้ย ตัด ตัดได้นะคะ ตัดให้เหลือสัก สองนิ้วได้นะ ยาวเนี่ยอาจจะปลูกไม่สะดวกนะ เราก็จะใส่ไปอย่างนี้เลย นะ ขุดหลุมกว้างๆหน่อย แล้วก็กลบนะคะ ทำการกลบ โคน เอาเรียบร้อยนะคะ ลงปลูกนะ ย้ายบ้านให้ถุงเงินถุงทอง ใบเขาก็ยังสดยังสวยอยู่นะ เราก็เลยไม่ตัดออกนะคะ อ่า แล้วก็รดด้วยน้ำให้ชุ่มนะ นี่เป็นน้ำ น้ำฝน อ่า ห้าลิตรนะคะ ก็จะผสม อ่า แบคทีเรียสังเคราะห์แสงลงไปสักหนึ่งช็อต หรือว่าประมาณ ห้าสิบซีซีก็ได้เนาะ เพื่อให้ต้นไม้ที่ปลูกใหม่ๆนะ ฟื้นตัวเร็วนะคะ แล้วก็เป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์นะคะ ก็จะ อ่า เสริมภูมิต้านทานนะคะ ทำให้ต้นไม้โตไว แล้วก็ไม่ค่อยมีโรค ไม่มีศัตรูพืชนะ อ่า รดไปให้ชุ่ม น้ำก็ชอบปานกลางนะคะ ไม่ต้องรดทุกวันก็ได้ วันเว้นวัน วันเว้นสองวันเขาอยู่ได้นะ เพราะว่าเวลารดเราก็รดให้ชุ่มแบบนี้เรียบร้อยนะคะ ย้ายบ้านให้น้องถุงเงินถุงทองนะคะ บ้านไหนที่ปลูกแล้วมีทั้งถุงเงินถุงทองในต้นเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นมหาลาภนะ <laughs> ช่วยดูดซับนะคะ ดูดมาดูดมานะ ดูดเข้าไม่ดูดออก นี่คือถุงทองนะคะ สีเหลืองทองนะ พออายุมากหน่อยนะ เขาก็จะกลายเป็นถุงเงิน เป็นขาวนวล เขาเรียกถุงเงินนะคะ แบบนี้นะคะ โอเค คลิปยาวแล้วค่ะ เราค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ บ้านสวนหมูกี้ วันนี้ลาแล้ว บ๊ายบาย